ครับเสร็จภารกิจจากจังหวัดอุบลราชธานีก็ เดินทางกลับจังหวัดอำนาจ อากาศช่วงนี้หนาวเย็น ลมแรง ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ที่อยู่ภาคเหนือภาค อีสานนะฮะหรือว่าจะเป็นภาคกลาง บางส่วนที่อากาศหนาว
อยากไปอยู่ภาคใต้
ก็ ใส่เสื้อหนาๆดูแลสุขภาพนะครับให้ที่ให้ร่างกายอบอุ่น เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เมื่อเช้าออกมาจากอำนาจก็ตั้งแต่เช้านะครับหลังจาก
รถบ่เอาผาปกออกตาก
เสร็จภารกิจก็เดินทางกลับ
ตลก
ก็บางครั้งก็ต้องยังยังยังต้องปิดแอร์นะฮะเพราะว่า ถ้าเปิดแอร์นี่จะหนาวเลยครับผม นะฮะการเดินทาง สะดวกสบายนะครับถนนสี่เลน มีเลนไปกับเลนกลับ แอเรียข้างๆก็ป่า ต้นไม้ใบหญ้านะฮะก็ยังเขียวชอุ่มอยู่
ปากซอย
ทำให้ทัศนียภาพในการเดินทางสวยงามมากแล้วก็สดชื่น ครับก็จะให้ดู บรรยากาศสองฝั่งข้างของถนน รถสามารถทำความเร็วได้ได้ ดั่งใจนึกนะครับ ท่านจะขับเร็วหรือท่านจะขับช้าก็ แล้วแต่อัธยาศัย ครับอันนี้ผ่านตลาด ใกล้กับจังหวัดอุบลราชธานี ก็พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะฮะ
โอ้ยครับ
ลูกค้าก็จอดรถเป็นแถวรอซื้อ ทั้งอาหารทั้ง อาหารคาวหวาน ท้องฟ้าก็ มีเมฆเบาบางนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้มัน ความกดอากาศมันหนาวมาจากฝั่งของ ของประเทศจีนนะฮะผ่านเวียดนามมาผ่านลาวมา
อันนี้หยัง
เราก็ได้รับอิทธิพลจาก
เงียบ
เพื่อนบ้าน
อยู่ไสล่ะ
ถนนหนทางช่วงนี้ สวยงามมากครับ
ทุ่งเศรษฐีอยู่ไสล่ะเนาะ
เอ่อ เวลา
ทุ่งเศรษฐี
เวลาขับรถนี่มีผมมีความรู้สึกว่า การทำถนนนี้ สุดยอดมากเลยครับ ไม่มีคลื่นเลย รถนี่วิ่งเรียบ ครับ ก็ขอ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ในการเดินทาง ไปมาหาสู่ระหว่างจังหวัดต่อจังหวัด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ